รับปีใหม่เดือด ทหารทัพเจ้าตากปะทะขบวนการค้ายา ยึดยาบ้ากว่า สองจุดสอง ล้านเม็ด กลางชายแดนแม่สาย ทหารกองกำลังผาเมือง โดยหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก เปิดปฏิบัติการรับปีใหม่ ยิงปะทะขบวนการลำเลียงยาเสพติดรายใหญ่ สามารถยึดยาบ้าได้มากกว่า สองล้านสองแสนเม็ด บริเวณพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาประมาณ ศูนย์ห้าจุดสามศูนย์ น กำลังพลทหารร้อยมสอง หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก จัดกำลังสองชุดปฏิบัติการ ออกลาดตระเวนเฝ้าตรวจ เพื่อป้องกันและสกัดกั้นการลักลอบลำเลียงยาเสพติด บริเวณบ้านผาหมี หมู่ หก ตำบลเวียงพังคำ อำเภอแม่สาย ขณะปฏิบัติหน้าที่ เจ้าหน้าที่ตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยประมาณ สิบถึงสิบห้า คน สะพายกระสอบดัดแปลง เดินลัดเลาะเข้ามาในพื้นที่ เมื่อเจ้าหน้าที่แสดงตัวขอตรวจค้น กลุ่มบุคคลดังกล่าวใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดและขนาด ยิงใส่เจ้าหน้าที่ ทำให้เกิดการยิงปะทะกันนานประมาณ ห้า นาที หลังเหตุการณ์สงบลง เจ้าหน้าที่ทุกนายปลอดภัย ส่วนกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด อาศัยความชำนาญในพื้นที่หลบหนีไปได้ โดยทิ้งกระสอบบรรจุสิ่งของไว้ เจ้าหน้าที่จึงจัดกำลังเสริมเข้าควบคุมพื้นที่ และตรวจสอบจุดเกิดเหตุอย่างละเอียด ต่อมาเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกา ตรวจพบกระสอบดัดแปลงจำนวน สิบเอ็ด กระสอบ ภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้า กระสอบละประมาณ สองแสน เม็ด รวมของกลางยาบ้าทั้งหมดประมาณ สองล้านสองแสน เม็ด ในเวลา สิบสามนาฬิกา พลตรีสาธิต วยนนท์ ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง มอบหมายให้พันเอกสุพันธ์ร้อยพุทธ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก เป็นผู้แทนเดินทางเข้าตรวจสอบของกลาง พร้อมร่วมแถลงข่าวกับตำรวจสภ.แม่สาย และฝ่ายปกครองอำเภอแม่สาย ชี้แจงรายละเอียดต่อสื่อมวลชน จากนั้นได้นำของกลางทั้งหมด ส่งมอบให้พนักงานสอบสวนสภ.แม่สาย เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป